กระจับเมืองเหน่อนะครับ รอบเย็นมาเก็บต้นพันธุ์กระจับเขาควายนะครับจำนวนรวม 106 ต้นนะครับไซส์นะครับเท่าๆฝ่ามือแบบนี้ สวยงามแข็งแรงนะครับ ขอบใบเป็นรูปคล้ายๆกับหนามนะครับ ซึ่งนะครับมันไม่คมไม่แหลมนะครับ มันนิ่มมันคือลวดลายของต้นกระจับเฉยๆแล้วก็ตรงกลางใบจะมีสีน้ำตาลเข้มผสมอยู่นะครับ ด้านหลังลำต้นนะครับ ต้นกระจับออกฝักบริเวณใต้ยอดนะครับ ฝักจะอยู่ในน้ำตลอดเวลา ฝักเป็นรูปเขาควายนะครับ สามารถเก็บไปต้มกินได้หรือว่าจะกินเนื้อสดๆก็ได้นะครับ แล้วก้านเรียวๆนะครับ พองน้ำช่วงกลางๆนี้นะครับคล้ายพอง ลักฝอยเขียวฟูแบบนี้นะครับ ต้นกระจับขยายพันธุ์โดยวิธีแตกแขนงออกจากลำต้นนะครับ เราคัดให้สวยๆทุกยอดนะครับอย่างเช่นต้นนี้ มีฝักแล้วนะครับ ฝักน้อยๆนะครับ อีกประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งนะครับ สามารถเก็บไปต้มกินได้แล้วนะครับต้นนี้ สวยงามนะครับ ต้นกระจับ ปลูกได้ทุกระดับน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในคูน้ำตื้น หรือว่าในสระน้ำลึกก็สามารถปลูกได้เช่นกันนะครับ หากต้องการต้นพันธุ์กระจับเขาควายไปปลูกนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้านะครับ ตะกร้าใต้คลิปนี้เลยนะครับ เราปักตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ